ส่องชีวิตล่าสุดนางงามคนดังหลังผันตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจหนึ่งร้อยล้าน ไม่ค่อยได้เห็นผลงานผ่านหน้าจอทีวีมานานหลายปีแล้วสำหรับจิรกิติยาบุญครองทรัพย์นางสาวไทย ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นนางสาวไทยคนที่ สี่สิบ ต่อมาได้เป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทย ก่อนหน้านี้เธอก็มีผลงานแสดงละครให้เฟ้นๆได้รับชมกันด้วย แต่ในตอนนี้สาวหมิงเธอได้ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของธุรกิจแบรนด์อาหารเสริมและทุ่มทุนสร้างโรงงานกว่า หนึ่งร้อยล้านบาทและล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ได้นำภาพของสาวหมิงกับชีวิตชิลๆที่เธอได้เพกกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนในช่องซัมเมอร์ เร่มาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ บอกเลยว่าทั้งสวยและแซ่บสุดๆไปเลยจ้า